คะหลักในการหาตัวตนค้นหาตัวเองบนโลกออนไลน์ก็คือหนึ่ง รักชอบอะไรก็เอาสิ่งนั้นออกมาแล้วมาเริ่มบรรเลงทำนะคะเพื่อให้ต่อยอดกับสินค้าและบริการของเราถ้านึกไม่ออกก็ไปถามเพื่อนนะคะไปไปถามเพื่อนถามคนรู้จักนะคะสามนะคะหลังจากนั้นเราก็หา role model หา role model นะคะแล้วก็ เลียนแบบ Copy พัฒนาต่อยอดในแบบฉบับที่เป็นเราห้ามก๊อปมาทั้งหมดนะคะโอเคไหมคะแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องลงมือทำอย่างต่อเนื่องแค่นี้เองนะคะในการของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนาะก็คือมันจะต้องถ้าเกิดมันจะให้ดีเนาะก็อย่างที่บอกมันก็ต้องมี มีคนเคาะให้เคาะใช่ไหมเหมือนมีคนเป็นกระจกถ้าเราไม่มีคนเคาะบอกเลยก็หาคนคนที่เขา เขากล้าบอกเราอ่ะเราไม่โกรธด้วยนะส่งไปเออช่วยดูให้หน่อยดิฉันทำอ่ะดีไหมแต่ต้องคนเป็นแนวคิดบวกด้วยนะไม่ใช่แนวลบๆทำอะไรอ่ะทำอะไรอะไรประมาณเนี้ยก็ก็ไม่แนะนำหาคนที่คิดบวกว่าเออเห็นดีเห็นงามกับเราว่าเออที่เธอทำมันมามันมันดีแล้ววิธีการเนี้ยแต่เธอน่าจะปรับตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยมือเธอเยอะไปนะหลังเธอค่อมไปปากเธอแดงไปหน้าเธอไม่แต่งผมเธออะไรก็ว่าไปคือเราหรือเธอพูดเยอะไปเยินเยอะไปมันไม่เข้าแก๊ปไม่เข้าเนื้ออะไรเงี้ยโอเคไหมคะหาคนที่เป็นคนที่จะพอดูให้เราได้ในการที่จะ คอยเคาะให้เราได้โอเคไหมคะหนึ่งหาตัวเองให้เจอนะคะแล้วเอาสิ่งที่เรารักเราชอบหาสิ่งที่เรารักเราชอบให้เจอแล้วเอามันมาทำมาต่อยอดนะคะมาทำมาต่อยอดแล้วทำไปสักพักเราก็จะวนหาวนหาสินค้าและบริการของเราให้ได้นะคะวนหาสินค้าและบริการของเราแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องขยี้ให้ถูกถูกจุดการที่เราจะขายสินค้าและบริการให้ลูกค้าของเราอ่ะเราจะต้องมีจุดสองจุดค่ะหนึ่งจุดเจ็บเขาจุดว่าเออเขาแบบ จุดแบบถ้าเราจะขายอะไรสักอย่างจุดเจ็บของเขาว่าเออฉันมีปมด้านเนี้ยมีปมว่าเออฉันแบบอ้วนมากลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่หายอ่ะหรือฝ้ากระจุดดำๆก็ได้อ่ะเป็นฝ้ากระจุดดำเท่าไหร่ก็ไม่หายอะไรเงี้ยคือแบบใช้มาหลายอย่างก็ไม่เจอวันเนี้ยคือเราก็พูดจากใจว่าเออวันเนี้ยเราจะมาขายสินค้าตัวเนี้ยว่ามันดียังไงมันจะช่วยเขาได้ยังไงหลังจากนั้นนะคะเราก็ลงมือทำลงมือทำแค่นั้นเองนะคะแค่นั้นเองในโลกออนไลน์หลังจากนั้นถ้าเกิดเรายังไม่รู้ว่าเรามันยังไม่ใช่เราก็แค่เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะโอ้นี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยไม่มีอะไรเยอะแค่เราหาตัวเองให้เจอแล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องทุกวันนะทุกวันนะทุกวันไลฟ์สดให้ได้วันละหนึ่งครั้งแต่จริงๆถ้าแม่ค้าออนไลน์จริงๆนะคะ ประมาณสองรอบสามรอบต่อวันเลยนะสองรอบสามรอบต่อวันถ้าเกิดใครจะมาสายนี้จริงๆสายขายของบนโลกออนไลน์เนาะสายขายของทำคลิปนะทำคลิปห้าคลิปต่อวันนะขั้นต่ำเนาะห้าคลิปไลฟ์สดให้ได้อย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งแต่ถ้ามากกว่านั้นได้ยิ่งดีนะเช้ากลางวันเย็นอะไรประมาณนี้